ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดกันอีกรอบนะครับเดี๋ยว รอ ผู้ชมเข้ามา สักครู่นะครับ เดี๋ยวรอผู้ชมเข้ามาสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการไลฟ์สดกันนะครับ วันนี้ก็จะมีรถสวยๆมาให้ดูกันเช่นเดิมนะครับผม
รักและแม่
สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับ หรือไม่กดไลค์ไม่กดแชร์ก็ไม่เป็นไรครับ ขอแค่มาดูเป็นเพื่อนเราก็พอนะครับเหงา โอ้โทรศัพท์ไม่ขึ้นเนาะว่าดูกี่คนตอนนี้ สวัสดีคุณพลอยมาศนะครับ โทรศัพท์ผมมันไม่ขึ้นเนาะว่าคนดูกี่คนเข้ามาแล้วผมรบกวนอ่า คอมเมนต์มาสักนิดนะครับจะได้รู้ว่ามีคนดูกี่คนแล้วเดี๋ยวจะได้เริ่ม ไลฟ์สดรถสวยๆให้ชมกันนะครับ วันนี้จะมาไลฟ์ชมสักสามคัน นะครับผม ที่ท่านได้ยินเสียงอยู่นี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับผมวินัยสายกระสุนนะครับผู้จัดการสาขาสามโคกปทุมธานีนะครับ MT เจริญยนต์นะครับ รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบรรทุกมือสองทุกแบบทุกประเภทนะครับ MT เจริญยนต์ของเราก็มี สามสาขานะครับตอนนี้บางละมุงนะครับ แหลมฉบังบ่อวินนะครับผม มีรถสวยๆให้เลือกนะครับรถบรรทุกมือสองทุกแบบทุกประเภทนะครับ ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ หรือจะโทรหาผมก็ได้นะครับเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก ห้า สาม สี่ ห้านะครับ เราขายทั้งสดและผ่อนนะครับมีไฟแนนซ์ มากกว่าสิบบริษัทชั้นนำนะครับ ที่จะคอยดูแลนะครับ รับรองเลยนะครับว่ามาที่เรา ได้รถสวยๆไปใช้แน่นอน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาไลฟ์ให้ชม นี่นะครับ ก็จะเป็น ISUZU สามร้อยหกสิบแรงนะครับตัวนี้ ปีหกหนึ่ง เป็นสิบสองล้อนะครับแต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ลงเล่มนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะให้ลงเล่มก็ได้นะครับรอหนึ่งเดือนนะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อย ตัวนี้สิบน็อตครับเป็นปีหกหนึ่ง ISUZU สามร้อยหกสิบแรง ตอนนี้ผมไม่มั่นใจว่า Facebook เขาเป็นอะไรหรือเปล่านะครับถ้าเราพูดเรื่องราคาพูดเรื่องอะไรเหมือนเขาจะปิดกั้นไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่าเนาะหรือผมเข้าใจผิดไปเอง เพราะฉะนั้นผมจะไม่บอกราคาเต็มไปนะครับจะบอกเป็น ตัวเลขคร่าวๆนะครับสำหรับคันนี้ก็ราคานะครับ สองสองเก้าเฉพาะตัวแม่นะครับ นี่เดี๋ยวรายละเอียดผมจะ ให้ดูอีกทีนะครับผม แล้วก็ตัวนี้มี หางนะครับ semi dump ของอู่สอสมบัติกระบะมีเนียมนะครับ ตัวนี้ตัวหางเนี่ยจะเป็นปีหกสอง ครับผม ความยาวของ semi dump ตัวนี้นะครับ semi dump สองเพลาตัวนี้นะครับ ความยาวนะครับ เจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ กว้างสองเมตรห้าสิบนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวรายละเอียดผมจะพา ชมคร่าวๆอีกทีเดี๋ยวมาชมตัวแม่กันก่อนเนาะ ISUZU สามร้อยหกสิบแรงนะครับปีหกหนึ่งนะครับตัวนี้ใส่เป็นสิบสองล้อมานะครับผมมีระบบดัม มีระบบยกลูกนะครับ ตัวนี้สิบน็อต นี่นะครับสภาพ คัสทรงคัสซีดีรถคันนี้เจ้าของเขาดูแลรักษาดีนะครับ มาถึงผมยังไม่ได้ล้างนะครับ รถยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับผม ไม่มีเฉียวไม่มีชนนะครับไม่มีร่วงไม่มีล้มนะครับ รถคันนี้เรารับประกันได้ว่าไม่มีประวัติที่ไม่ดีอย่างแน่นอน ไม่ นะครับสี่แสนนะครับ สี่แสนต้นๆ ไฟแนนซ์จัดได้เกือบเต็มนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เกือบเต็มนะครับ รถยังสดมากๆนะครับ นี่นะครับไม่รู้ว่ามองทันหรือเปล่าเนาะ คัสซีดีมากนะครับ สำหรับรถคันนี้ประวัติรถคันนี้นะครับนี่เล่าถึงประวัติเลย อ่าเจ้าของเดิมนะครับ เจ้าของเดิมนะครับเจ้าของเดิมวิ่งอ่า น้ำตาลอยู่นะครับ รถก็จะไม่โทรมนะครับรถก็จะไม่โทรม วิ่งน้ำหนัก ตามกำหนดนะครับหนักไปเบากลับ เป็นงานประจำ อ่าผมจะพามาชมตัวลูกนะครับ ตัวลูกนะครับปีหกสองเซมิดัมสองเพาปีหกสองนะครับ ช่วงยาวนะครับเจ็ดเมตรห้าสิบนะครับ ความ อ่าความกว้างของกระบะนะครับสองเมตรห้าสิบนะครับ นี่ตัวลูกปีหกสองนะครับราคานะครับก็จะอยู่ห้าห้านะครับผม ห้าห้าแบบมีความสุขเลยนะครับตัวนี้ พื้นเพินนี่สวยครับเรียบกริบแน่นอนเพราะว่าไม่ได้วิ่งดินนะครับไม่ได้วิ่งดินวิ่งหินวิ่งทรายนะครับ นี่นะครับกระบอกดำนะครับ รอยเชื่อมเดิมนะครับรอยเชื่อมเดิมจากอู่แน่นอนนะครับ ไม่เคยล่วงไม่เคยล้มนะครับผม นี่นะครับดูเซมิดัมหรือดูรถดัมเนี่ยครับมองแค่ตรงนี้ได้เลยนะครับมองแค่รอยเชื่อมตรงนี้ได้เลยว่ารถเดิมไม่เดิมนะครับผมว่ารถเคยล่วงเคยล้มมาหรือเปล่านะครับ พื้นนี่เรียบนะครับคัดทรงคัดซีดี บูทเบิร์ดนี่ยังใกล้เคียงกับรถใหม่นะครับ อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกครับผม คันนี้เขาวิ่งเจ้าของเดิมนะครับประวัติเจ้าของเดิม วิ่ง น้ำตาลมา ก็เลยกลายเป็นว่ารถต้องวิ่งอ่า ประมาณว่า หนักไปเบากลับนะครับไม่หนักไปหนักกลับนะครับรถก็เลยจะอยู่ในสภาพที่ดีหน่อยนะครับผม ส่วนน้ำหนักตัวนี้นะครับ แปดตันเก้านะครับ น้ำหนัก ก่อนขึ้นชกชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชกนะครับผม แปดตันเก้า อยากดูตัวไหนเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับผม คัสซีเลี่ยมทีเดียวนะครับบ้านนี้รักษารถดีนะครับรถบ้านนี้รักษาดีมาก เป็นกระบะมีเนียมนะครับผม อ่าแล้วก็มาดูอีกคันครับผม ส่วนคันนี้จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับ เป็นรถโม้ปูนนะครับสามหกศูนย์เหมือนกันตัวนี้ปีห้าแปดนะครับผม เป็น ISUZU สามร้อยหกสิบแรงปีห้าแปด นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโม่นะครับโม่หกคิวนะครับผม จะเป็นโม่หกคิวนะครับ เนี่ยเพจจะอยู่ตรงนี้นะครับผม อ่าตัวปั่นนะครับ ตัวปั่นเนี่ยจะเป็นของ แซด เอฟ นะครับ ตัวนี้ก็คือมาตรฐานของรถปูนเลยนะครับ ใบภายในนะครับภายในโม่ปูนก็ยังโอเคนะครับสภาพดีนะครับผม ยังไม่ อ่าสึกหรอมากนะครับ ยังสภาพโอเคอยู่ ส่วนคัสทรงคัสซีนะครับรถโม่ปูนก็ ผมถือว่าคันนี้ก็จะสภาพสวย นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถโม่ปูนก็จะ อ่า รถสี่ห้าปี คัสทรงคัสซีก็จะมี กร่อนมั่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังอยู่ ในสภาพที่ถือว่าสมบูรณ์นะครับผม ถังไม่มีรั่วนะครับถังนะครับ อ่า เจ้าของเดิมเป็นปูนปูนตานกนะครับ ถังไม่มีไม่มีรั่วนะครับถังไม่มีรั่ว ปูนไม่เคย อ่าค้างถัง ครับคำว่าปูนไม่เคยค้างถังพูดง่ายๆก็คือรถไม่เคยเสียหน้างานนะครับผม ถ้ารถเสียหน้างานมันจะทำให้ปูนค้างถังนะครับแต่ว่าตัวนี้ ปูนไม่เคยค้างถังแน่นอนไม่เคยมีรอย แซะปูนออกนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาชมภายในหน่อยนะครับ หลักๆแล้วนะครับคือทางเต็นท์ของเรานะครับโอ้คันนี้ดูฝ้าครับผม ผนังหลังคานะครับ ใหม่มากเลยนะครับดูแลรักษารถดีมากเลย ปกติเออฝ้าหลังคานะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ จะเปื้อนๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเปื้อน อาการเปื้อนพวกนี้ก็จะเกิดจาก คนขับเปิดกระจกบ่อยนะครับผมฝุ่นเข้า สูบบุหรี่ในรถนะครับผม แต่ว่าคันนี้รู้สึกว่าฝ้าสะอาดมาก นะครับผม ตัวโม่นะครับ เป็น บี เอ็น เค นะครับ ตัวปั่น แซด เอฟ นะครับ รถสวยครับคันนี้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะเอาไปใช้นะครับ ในเพ้นท์นะครับ ผมว่าคันนี้เหมาะแล้วราคาไม่ สูงมากนะครับ นี่นะครับ ส่วนไฟแนนซ์ก็ เหมือนเดิมครับเกือบเต็ม ตอนนี้นะครับโปรโมชั่น ของไฟแนนซ์ยังมีอยู่นะครับดอกเบี้ยต่ำนะครับ สำหรับรถสองชุดนี้นะครับ ดอกเบี้ยเนี่ย ห้าจุดห้า เลยนะครับตัวนี้ ดอกเบี้ยต่ำมากนะครับได้ดอกเบี้ยถูกเลยนะครับ ที่ผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นี่นะครับ อยู่ที่ MT เจริญยนต์สาขาสามโคกปทุมธานีนะครับเส้นวงแหวนตะวันตกนะครับมาง่ายครับวิ่งเส้นบางปะอินบางบัวทองนะครับ แล้วเราจะผ่านเต็นท์เราเลยเต็นท์เราจะอยู่ฝั่งขาออกนะครับ สังเกตง่ายๆจะอยู่เยื้องๆกับศูนย์กระจายสินค้าโลตัสสามโคกปทุมธานีนะครับ เด็กสามโคกนะครับผม เข้าไปข้างในหน่อยก็จะเจอน้องเชอรี่นะครับเชอรี่สามโคก อ่า ไม่รู้ว่าอ่าท่านผู้ชมอยากดูตัวไหนอีกไหมครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราเนาะไม่อยากกดไลค์กดแชร์ก็ชมเป็นเพื่อนกันก่อนนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ ของเรานะครับรถสต็อกนะครับสต็อกรถตอนนี้นะครับที่ MT โอ้แสงแดดช่างจ้าซะเหลือเกิน ที่ MT เจริญยนต์สาขาสามโคกนี่นะครับตอนนี้นะครับสต็อกรถนะครับ มากกว่าหนึ่งร้อยคันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหัวลากรถดำนะครับหกล้อดำสิบล้อดำนะครับ รถตู้นะครับรถตู้เย็นเราก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าลูกค้ามาหา หัวลากเนี่ยจะไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเรามีให้เลือก เป็นร้อยนะครับรถเราจอดเป็นร้อยนะครับ แล้วตอนนี้ถนนเส้นนี้ก็ ค่อนข้างจะโอเคแล้วนะครับรถไม่ติดก็ไปมา สะดวกนะครับผม อยากมาดูรถอยากมาชมรถนะครับโทรหาผมโดยตรงได้เลยเบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ หก หก ห้า สาม สี่ ห้านะครับลูกค้าสะดวกวันไหนว่างวันไหนอาจจะว่างวันอาทิตย์ก็โทรนัดก่อนได้นะครับว่าเพราะว่าปกติวันอาทิตย์เราจะหยุดเนาะแต่ว่าถ้าลูกค้าสะดวกมาวันอาทิตย์เราก็พร้อมที่จะมาดูแลมาบริการให้นะครับ ตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ ISUZU สามร้อยหกสิบแรงนะครับ ปีหกหนึ่งตัวนี้นะครับ เป็นสิบสองล้อนะครับผมแต่ว่ายังไม่ลงเล่มนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าจะให้ลงเล่มให้ก็ได้นะครับ ใช้เวลาหนึ่งเดือนครับ มีระบบยกดัม เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัวหางนะครับ หางของอู่สอสมบัติปีหกสองนะครับ ช่วงยาวของกระบะนะครับเจ็ดเมตรห้าสิบ ความกว้างก็สองเมตรห้าสิบนะครับ พื้นสวยๆนะครับไม่มีบุบไม่มีบี้ไม่มีตก อ่าเขาเรียกอะไรแอ่งเหรอครับแอ่งหรือ เพราะว่ารถคันนี้วิ่งน้ำตาลนะครับไม่ได้วิ่งดินวิ่งหินวิ่งทรายพื้นก็เลยจะสวยเป็นพิเศษ เรายกดำให้ดูพื้น ดำไม่เคยร่วงไม่เคยหล่นนะครับรถไม่เคยอุบัติเหตุนะครับ น้ำหนัก ตัวหางนะครับ แปดตันเก้านะครับแปดตันเก้า ไม่หนักมากนะครับ กระบะเป็นกระบะมีเนียมนะครับ สวยครับผม อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถบรรทุกมือสองนะครับอยากได้รถบรรทุกมือสองสภาพดีนะครับ ต้องที่ MT เจริญยนต์เท่านั้นนะครับอย่าเพิ่งไปซื้อรถกับใครนะครับถ้ายังไม่ได้มาดูรถที่ MT เจริญยนต์นะครับผม เพราะว่าของเราเนี่ยจะมีรถให้เลือกหลากหลายนะครับเนี่ยอย่างคันนี้ก็จะเป็น รถตู้เย็นนะครับผม เป็นสิบสองล้อนะครับ เป็นรถตู้เย็นนะครับ รถน้ำนะครับรถบรรทุกน้ำก็มีนะครับ ตอนนี้ลูกค้าหาแทงน้ำมันนะครับสำหรับลูกค้าที่หาแทงน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีเข้ามาเร็วๆนี้นะครับให้กดติดตามไว้นะครับหรือไม่งั้นก็โทรมา ฝากข้อความไว้ที่ผมได้เลย สำหรับหางน้ำมันนะครับเห็นลูกค้าโทรมาหลายคนแล้วผมก็จะจดเบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวหางเข้ามาผมก็จะโทรแจ้งเพราะว่าหางน้ำมันตอนนี้ที่ผมมีนะครับก็จะเป็นเป็นอ่าหางน้ำมันปาล์ม นะครับที่ใส่ อ่า น้ำมันเบนซินดีเซลตอนนี้ยังไม่เข้ามาแต่ว่าเดี๋ยวมีเข้ามาครับเจ็ดช่องแปดช่องโหลดล่างนะครับผม ให้กดติดตามไว้เลยเดี๋ยวจะมีเข้ามา ส่วนหางพื้นเรียบสำหรับที่สาขาสามโคกนะครับตอนนี้ก็จะมีอยู่สามหางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหาง ซี ไอ เอ็ม ซี หางสามมิตรนะครับตอนนี้เราก็ยังพอมีอยู่นะครับ ราคาถูกๆนะครับสามแสนปลายๆ ตัวนี้รถโม่นะครับรถโม่ปูนหกคิวนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมด้านหน้านะครับด้านหน้า บริษัทด้านหน้าเต็นท์ของเรานะครับ นี่นะครับรถก็จะจอดหลากหลายคันนะครับ ด้านหน้าก็ก็ยี่สิบแล้วครับ แล้วก็รถอยู่ด้านในอีกนะครับ ก็มีรถในสต็อกเป็นร้อยคันคือเข้ามาก็ไม่ต้องกลัวผิดหวัง อย่างแน่นอนนะครับมีรถให้เลือกหลายคันนะครับ ยังไงก็ได้รถสวยๆสภาพดีๆกลับแน่นอนนะครับผม สำหรับสองคันนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ISUZU สามร้อยหกสิบแรงนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ หางนะครับ เซมิดัมสองเพานะครับผมของอู่สอสมบัตินะครับปีหกสองแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็น ISUZU สามร้อยหกสิบแรงเป็นรถโม่ปูนนะครับหกคิวนะครับ อ่าเป็นโม่ของ เอ็น บี เค นะครับปั๊ม แซด เอฟ นะครับตัวนี้ เผื่อมี ท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจหรือเพื่อนฝูงอยากได้ ตัวไหนนะครับ ให้ติดต่อเรามาได้เลยเพราะว่ารถสวยๆแบบนี้เรามีบริการท่านอยู่เรื่อยๆ นี่นะครับ แล้วก็รอบหน้านะครับที่ผมจะไลฟ์หรือยังไงนะครับอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษโทรมาบอกได้เลยนะครับหรือคอมเมนต์มาบอกได้นะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์ ให้ชมนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็จะ ขอจบไลฟ์ไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เรานะครับให้เราได้มีกำลังใจมาไลฟ์นะครับ ให้ทุกท่านชมนะครับ ยังไงขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ